เอาตาเอาควายไปไว้ไหน
เรามาฟังไม่เลยไม่ได้ ถึงมาลงกามา มาซักหมดเลย
ตัวน้อยตายไปสี่แล้ว ยังหาไม่เห็น เอา
เลี้ยงหุ่นหมู่บ้าน
ต้องอยู่เดินนู่นหรอบ้าง
เออน่ะแกมาจับทางนี้พอดี อันน่ะเลือดออกอ่ะเห็นไหมน่ะ น่ะ เออ
มาครับมาครับ เนี่ย
เหนื่อยคือการแกเอ้ยเหนื่อยใจไหมตรงไหนแค่ก็ไม่ไปเนาะ
อยู่บ้านน้านี่แหละ
เดินมาดูแหละเดินมาดูแหละ เดินมาดูแล้วหาลูกไปน่ะ ลูกตัวไหน
ยืนตรงที่ทางบ่อนะ
นี่ ใครเขามาดูเพราะว่าไม่รู้เราจะบอกยังไงเนาะ
เปลี่ยนหมดเนาะแนวมันไม่เดินทาง
ก็มันไปไหนไม่ได้ก็ปล่อยเลี้ยงเหยียบไปเหยียบปูดเหยียบก่อนแล้วก็มาผสมให้
ก็เดินตาม วนไว้ตั้ง4-50 โลลงคนเดียวเนาะ
มันมียาใกล้ๆสักหน่อยมันก็คงดีขึ้น นี่ก็ไปหามาวันนั้นฝนตกวันหามา
ว่าชวนมี
ตัวตั้งใหญ่เนาะ
ไม่มี
ตอนเช้าเราก็ดูเอ้า มันขี่ ควายก็ตัวตั้งใหญ่ได้กินคนหน่อยอะไรใช่ไหมล่ะไปไม่ได้เนาะนอนตามนอนน้องน้ำเนี่ย นั่นเด็ก
บนกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้น้องมาเจ็บปากเนาะ
มันแข็งใหญ่ใหญ่ใหญ่
อันนี้ยาหนาด้วยเลียแผล
ดูกล้องหนึ่ง
เลียแผล นี่ก็เอายาไอ้ทาไปมานั่นแล้วมันก็นอน นอนแล้วมันก็ลุกไม่ได้จ้ะ
เหนื่อย
มันเป็นตรงไหนครับ
ตอนแรกมันก็จะนอนแล้วมันก็ลุกขึ้นมาก็ทำท่าขาขยเยกขยเยกพอเดินไปเดินมามันกินยาไม่ได้มันก็น้ำลายไหลมาก็จะเจ็บปากจ้ะ
แล้วมี
มันมียิ้มหรอกลูก
ควายเราเนี่ยตายบ้างไหม
มันมีตัวเล็กๆที่ออกมานะจ๊ะมันอาจจะติดเชื้อจากแม่มันตายค่ะ
ดูด่า
ครับ
4ตัวค่ะตัวเล็กๆที่ออกใหม่ค่ะ
ตาย4ตัว
จ้ะ
แล้วมีตัวใหญ่เนี่ยตายบ้างไหม
ตัวใหญ่ยังค่ะแต่ว่าเราก็รักษาค่ะ
แล้วทางกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาออกมา ฉีดยาหรืออะไรให้เราบ้างไหม
เขาก็ออกมาค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเขายังไม่มียาสำรองเขาก็ให้พวก ยาฆ่าเชื้อยาอะไรมาให้เขามาดูแลค่ะ
เราไปติดต่อที่ไหนครับกรมปศุสัตว์
ติดต่อก็ปศุสัตว์อำเภอค่ะ
อำเภ
จ้ะ
อไหนครับ
อำเภอซับใหญ่ค่ะ
อำเภอซับใหญ่ใช่ไหม
จ้ะ
แต่เขาก็เคยเข้ามาดูแล
เขามาค่ะเขามาแต่ว่าก็เขาก็บอกว่า มันก็ยังไม่ค่อยมียามาเพราะว่าบ้านเราไม่เคยเป็นค่ะ
ครับแล้วในหมู่บ้านเราเนี่ยมี ชาวบ้านที่ประสบปัญหาแบบนี้นี่มีหลายครอบครัวไหม
ก็มีอยู่ที่ก็มีสามคอกค่ะคอกละตัวค่ะเป็นวัวค่ะ
แต่ก็มีตายเหมือนกัน
ยังไม่ตายค่ะเพราะว่ามันน้อยตัวเขาคุมอยู่ค่ะ